มีซอสสำเร็จทุกตัว นี่แชร์ไปเลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเปิดร้านแต่ไม่รู้ขั้นตอนการทำน้ำซุปนะ นี่ อันนี้คือซอสก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ สำเร็จนะทุกคนต้องย้ำว่าสำเร็จทำไมเราถึงกล้าปล่อยให้น้องๆสามารถทำครัวแทนเราได้เพราะเรามีซอสสำเร็จนะ อ่าตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำเริ่มร้อนแต่ว่ายิ้มอ่ะ หนึ่งต้องดูด้วยอุณหภูมิน้ำถ้ามันร้อนเกินไปฟองมันจะออกน้อย นะคะยิ้มก็จะปรับอุณหภูมิน้ำนิดนึงนะคะ มันเสร็จเร็วจริงนะแต่ฟองออกน้อยเพราะฉะนั้นการทำก๋วยเตี๋ยวนะต้องให้ ให้ฟองออกให้เยอะ นะคะ ฟองออกเยอะที่สุดดีที่สุดยิ้มจะปรับอุณหภูมิน้ำก่อน ปรับอุณหภูมิน้ำด้วยการเติมน้ำเย็นนะทุกคน